มีใครหลายคนนะครับยังไม่เข้าใจคำว่า ติดแดงมันมีกี่จุด และจุดแต่ละแดงเนี่ยแต่ละเหลืองเนี่ยมันคล้ายๆกันหรือมันเหมือนกันตรงไหนนะครับเพื่อนๆหลายคนมือใหม่จริงๆคือยังไม่เข้าใจเลยว่าเอ้ยฉันติดแดงฉันต้องไปปิดโหมดมืออาชีพไหมอันนี้ในโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยคือเปิดโหมดมืออาชีพนั่นก็คือ Facebook ส่วนตัวเรานี่แหละเรามาเปิดโหมดมืออาชีพนะครับและแล้วเพจล่ะเพจเราสมัครจาก Facebook ส่วนตัวถึงมากลายเป็นเพจจะไม่มีโหมดมืออาชีพ นะครับเพื่อนๆให้เข้าใจอย่างนี้ เรามาดูคือติดแดง ติดแดงในกรณีคือมันมีอยู่3จุดแค่นั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจจุดอื่น นะครับจุดแรกนั่นก็คือ จุดนะครับโล่แดง นะครับโล่แดงที่เพื่อนๆติดกันนั่นคือนโยบายข้อ2นั่นแหละครับคือติดแดงข้อนี้ นะครับติดแดงในข้อนี้ทำไมถึงติด สมมุตินะครับเราลงวิดีโอคนอื่นเราไปเอาดูดวิดีโอคนอื่นมาหรือมีเสียงพิณเสียงแคนเสียงดนตรีต่างๆนะครับหรือเราไปแชร์โพสต์ภาพโป๊เปลือยกายหรือถ่ายรูป เปลือยกายถอดเสื้อผ้าประมาณนี้ ทำ กิจกรรมทางการเมืองทำ กิจกรรม กลุ่มคนเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ โศกนาฏกรรมประมาณนี้เยอะแยะนี่พอเราโพสต์ลงไปสะสมเนี่ยพอเรามาเปิดโหมดมืออาชีพอย่างเงี้ยเราก็จะเจอโล่แดง นั่นนะครับแต่ถ้าในกรณีเพจล่ะเพจสมมติว่ามันยังไม่ติดหรอกนะครับเพราะถ้าพอเรา ทำคลิปเองหรือไม่ได้ทำคลิปเองเนี่ยไปตัดต่อคนอื่นมาไปดูดคลิปคนอื่นมาลงมีเสียงเพลงลิขสิทธิ์คนอื่นมาเจอโล่แดงแน่นอนอันนี้แหละคือจุดที่1คือโล่แดงวิธีแก้ก็ต้องไปไล่ลบคลิป นะครับโล่แดงจะไม่มีการส่งตรวจสอบ นะไม่เหมือนกับการบัญชีถูกกำจัด สร้างรายได้นะ อันนั้นยังบอกว่าให้ส่งตรวจสอบภายใน7วันหรือ15วันนะแต่โล่แดงเขาไม่มีส่งตรวจสอบนะคุณไปไล่ดูเองเลยนะว่าคลิปคุณไหนคลิปโพสต์ ทุกอย่างอะนะครับ อันไหนมันผิดคุณดูเองเลยคุณจะรู้เองว่าคุณทำอะไร นะครับคุณไปไล่ดูคลิปดูคุณไปได้ดูโพสต์ดูคุณไปได้ดูสตอรี่นะครับคุณไปดูได้ไล่ดูคลิปที่คุณแชร์นะคุณแชร์อะไรบ้างตั้งแต่นานมานะครับไปไล่ดูดีๆเขาจะไม่ส่งตรวจสอบเลยนะแล้วกล่องข้อความขยะกล่องข้อความสนับสนุนคุณก็ไปดูคุณก็ไปลบนะครับลบออกให้หมดฉันลบออกหมดแล้วนะพี่ทำไมมันยังติดแดงนะครับติดแดงในกรณีนี้คือมันไม่หายง่ายๆนะครับโล่แดงก็คือโล่กำบังอะนโยบายของ partner มันควบคุมหมดนะครับบางคนบอกว่า ไลฟ์สดไม่เป็นไม่อยากไลฟ์สดคือแนะนำคือทางที่ดีคือไลฟ์สดไลฟ์สดมันก็เพื่อบอกว่า เพื่อบอกว่ายืนยันตัวตนเอาง่ายๆฉันขอโทษนะฉันทำผิดประมาณนี้แหละ แต่ถ้าไม่ไลฟ์สดหายไหม หายนะต้องรอ3 เดือน 3 เดือนนี้หายนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ลบคลิปนะคุณต้องลบคลิปออกนะสิ่งที่ผิดออกมันถึงหายแล้วคุณรอได้ไหมนะใครก็รอไม่ได้ นะครับอันนี้คือโล่แดงจุดที่1นะครับมาดูจุดที่2จุดที่2คือแดงก็คือ สถานะโปรไฟล์ สถานะโปรไฟล์ที่เพื่อนๆเห็นกันว่าโปรไฟล์ไม่แนะนำติดเหลืองโปรไฟล์ที่ไม่แนะนำคือติดแดงเป็นเส้นยึกยักออกมาเนี่ยเป็นเส้นน่ะ อันนั้นแหละคือจุดติดแดงจุดที่2ทำไมถึงติด อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะ ส่วนสำคัญคือนโยบายของชุมชนน่ะ อันที่เราไปคอมเมนต์ คนอื่นที่ไม่คำไม่สุภาพ แล้วก็เราไปถอดเสื้อผ้าไปถ่ายรูป แล้วก็ไป อะไรอ่ะนะครับทำกิจกรรม ที่มันสุ่มเสี่ยงอ่ะนะครับมีมีดมีพร้า มีอะไรประมาณนี้นะครับคือบางอย่างที่เราถ้าเราไปคอมเมนต์ นะครับบางความหมายมันก็จะลบอัตโนมัติ แต่ทีนี้ในกรณีบางคนยังไม่เข้าใจนะว่าสมมุติว่าเปิดเพจนะ นี่คือโปรไฟล์ใช่ไหมที่ดูแล นะครับบางคนก็เล่นเป็น Facebook ส่วนตัวไงทั้งๆที่ตัวเองเปิดเพจนะครับมันเชื่อมกันอยู่แล้วไงอันนี้เป็นพ่ออันนี้เป็นลูกนะประมาณนี้นะครับพ่อไปทำกิจกรรมที่ผิดอย่างเงี้ยไปโพสต์ปุ๊บมันก็จะพ่วงไปเลยนะมันก็ผิดไงสถานะโปรไฟล์อย่างเงี้ยเพจมันก็จะผิดไปด้วยพอผิดปุ๊บเราต้องมาแก้นะครับบางคนคือข้อความ มันจะลบอัตโนมัติบางคนหาไม่เจอคุณก็ต้องไปดูที่กล่องข้อความสนับสนุน พอลบเสร็จปุ๊บนะครับวิธีแก้1ละโอเคเราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์2ละก็คือลงคลิปปกติ นะครับ3แล้วก็ลองไลฟ์สดดู นะครับ4ก็ลงภาพสตอรี่ ปกติของเรานะครับแล้วก็สุดท้ายคือเน้นเลยก็คือการมีปฏิสัมพันธ์หน่อยการไปทักทายเพื่อนๆนะการไปทักทายเพื่อนๆนะ ในกลุ่มชนต่างๆหรือในกลุ่มต่างๆเนี่ย นะครับประมาณ 7-15 วันเดียวก็หายนะครับอันนี้คือแดงจุดที่2นะให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ มาดูจุดที่3จุดที่3นี่บางคนบอกว่า ต้องปิดโหมดมืออาชีพเลยนะมันใช่เหรอปิดโหมดมืออาชีพนะ คือแดงจุดที่3นั่นก็คือแดชบอร์ดมืออาชีพ ที่หลายๆคนบอกว่า เปอร์เซ็นต์มันแดงนะครับการเข้าถึงมันแดงแล้วก็การมีส่วนร่วมมันแดงแล้วก็ผู้ติดตามแดงแล้วก็การชมรับชมวิดีโอมันแดง อันนี้คือผมอธิบายคือจุดที่3มันไม่สำคัญเท่าไหร่ นะครับเพราะว่ามันแดงคือมันแดงทุกวันที่1ถึง28นี่คือ1เดือนถูกต้องไหมแล้ววันที่28ของทุกเดือนนี่ระบบของ Facebook เขาจะประมวลผลว่าคุณทำถูกไหมคุณทำผิดไหม <coughs> คุณได้กี่เหรียญคุณได้อะไรบ้างประมาณนี้คุณทำกิจกรรมอะไรเขาจะประมวลผลเป็นค่าสถิติเฉยๆนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมันจะแดงเป็นเรื่องปกติ มันก็จะแดงประมาณทุกวันที่ 31 ถึงวันที่ 5 เนี่ย นะครับคือการเข้าถึงมันน้อยเอาง่ายๆถึงติดแดงอ่ะคือคนไม่ดูคลิปเรานะ แต่ทุกสิ้นเดือนคุณต้องติดแดงเนี่ย ประมาณนี้นะมันติดแดงเป็นเรื่องปกติเข้าใจอย่างนี้นะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับถ้าคุณลงคลิปสม่ำเสมอถ้าคุณลงคลิปทุกวันนะ ยังไงมันก็เขียวแน่นอน นะครับคุณไม่ต้องไปใส่ใจบางคนโอ้ฉันแดงฉันไม่อยากทำแล้วฉันไปปิดโหมดมืออาชีพมันไม่เกี่ยวเลย นะครับแดงมันแดงในช่องแดชบอร์ด มันให้เราแบบว่า ถ้าแดงปุ๊บนะครับหรือว่าสีเทาเนี่ยมันรู้สึกว่าให้เราขยันขึ้นนะ นึกภาพออกไหมครับเธอขยันขึ้นหน่อยเธอจะติดแดงแล้วนะครับเนี่ยเหมือนให้เราขยันขึ้นเหมือนกับคุณได้ ครีเอเตอร์ติดกระแสนะครับคุณได้รับถ้วยอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับมากแต่สิ่งที่สำคัญนั่นนะคุณเอาเวลาตรงนี้นะ ไปทำคลิปวิดีโอดีที่สุดนะครับฉะนั้นแล้วคือ3อย่างคือติดแดงไม่ว่าจะเป็นติดแดงโล่แดงนะครับติดแดงข้อ2แล้วก็ติดแดง โปรไฟล์ไม่แนะนำแล้วก็ติดแดง แดชบอร์ดมืออาชีพติดแดงเนี่ยแต่ละอย่างมันมีจุดสำคัญของมันแต่สิ่งที่สำคัญคือ จุดแดงคือจุดแรกนั่นคือโล่แดงแล้วก็สถานะโปรไฟล์อันนี้สำคัญที่สุดฉะนั้นแล้วคือเราต้องแก้ไขให้ตรงจุดนะครับเพื่อนๆ